Shit, I can swear, I can joke. I say what's on my mind if I drink. If I
สวัสดีครับผม Boad โปรเจคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้านะครับผมวิ่งมาจากนนทบุรีเป็นเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวเก่านะครับโฉมเก่าโฉมก่อนประวานนะครับผม แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยลูกค้าได้ติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นตัว แอล อี ดี สิบ วัตต์นะครับไฟหน้าไม่สว่างนะครับ แล้วก็วงแหวนมันเสียแล้วนะครับ ลูกค้าก็เลยมาเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี สิบแปด วัตต์นะครับผม ตัวนี้นะครับทางร้านได้แปลงเป็นระบบ ดี ซี นะครับ แล้วก็ ทำสวิตช์ไว้ให้ทั้งหมดนะครับผม อ่านี่นะครับ Devil Eye นะครับ วงแหวนแยกกันนะครับ เปิดปิดแยกกันให้หมดนะครับ ระหว่าง Devil Eye กับวงแหวนนะครับ ตรงนี้เวลาเราเปิดไฟหน้าเราไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับ ทั้งวงแหวนและ Devil Eye นะครับ หรือว่าเราจะเปิด วงแหวนไว้นะครับ ผมแล้วก็เปิดไฟหน้าก็ได้เช่นกันนะครับ อ่า เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟกระพริบด้วยนะครับผม อ่า ไฟกระพริบอันนี้ไม่ได้เป็นการกดสวิตช์ย้ำๆนะครับ เป็นระบบของมันมาแบบนี้นะครับผมตัว แอล อี ดี สิบแปด วัตต์จะมีไฟกระพริบนะครับ อ่า แล้วก็มาดูเรื่องของไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้าตัวนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นตัวสุดในรุ่นนะครับผมเป็น แอล อี ดี สิบแปด วัตต์ไม่มี Cutoff นะครับผม แสงจะสว่างกว้างนะครับ แล้วก็จะค่อนข้างแยงตารถสวนทางพอสมควรเหมือนกันนะครับ เนื่องจากไม่มี Cutoff นะครับ นี่เป็นไฟต่ำนะครับผม สูงครับ ต่ำครับ สูงครับ ต่ำครับ สังเกตดูนะครับ สูงต่ำนะครับ ไม่ได้มีระยะสูงลงเออสูงขึ้นหรือต่ำลงเลยนะครับ จะเป็นแบบสว่างมากสว่างน้อย แต่ว่าไม่ใช่เป็นสาม step เหมือนกับพวกตัว สิบ วัตต์นะครับ สิบ วัตต์จะเป็นการกดสวิตช์ย้ำๆเพื่อเปลี่ยน step นะครับ แต่ตัวนี้จะแยกกันนะครับผมสูงต่ำนะครับ สวิตช์ไฟกระพริบนะครับ สวิตช์ Devil Eye วงแหวนอยู่ตรงนี้แยกกันอิสระหมดนะครับ และสามารถปิดไฟหน้าได้นะครับ ด้วยสวิตช์ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ลูกค้านำรถมาติดตั้งจบที่ร้านอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ตัวเก่าก่อนประวานนะครับ หรือตัวประวานก็แล้วแต่นะครับ จะราคาเดียวกันนะครับผม พร้อมติดตั้งใส่สวิตช์แปลง ดี ซี ไปให้ทั้งหมดแบบนี้เลยครับผม ครับผมวันนี้ก็มีลูกค้านะครับ เป็นตุ๊กตุ๊กจากศรีราชานะครับผมมาติดตั้งโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น Hella วี สามจุดสอง Rainbow นะครับผม นี่นะครับติดตั้งไปสวยงามเลยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับวงแหวนเป็น Daylight Daytime นะครับ ตัวนี้นะครับวงแหวนเนี่ยเมื่อเราเปิด สวิตช์กุญแจนะครับ วงแหวนจะติดเลยนะครับ แล้วก็พอเราเปิดไฟหรี่นะครับ สังเกตดูนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ ปิดไฟหรี่ เปิดไฟหรี่ ปิดไฟหรี่ เปิดไฟหรี่เห็นไหมครับ วงแหวนจะหรี่ลงนะครับ ผมเมื่อเราเปิดไฟหรี่นะครับ อ่า ตัวไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็น Xenon สี่สิบห้า วัตต์ หกพัน เค นะครับผม อ่า ลองดูกันนะครับ Xenon หกสิบห้า อ่า Xenon สี่สิบห้า วัตต์ หกพัน เค นะผ่านจากเลน Hella เลน Blue นะครับ วี สามจุดสอง นะครับ ตัวนี้นะครับ เส้น Cutoff ชัดเจนนะครับ นี่ นะครับเรามาดูนะครับ เส้น Cutoff ขึ้นคมชัดเจนเลยนะครับ มองจากหน้ารถไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูอัตราการแยงตากันนะครับ ว่าโปรเจคเตอร์เนี่ยมันแยงตาแค่ไหนนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับไฟหน้ายังเปิดอยู่นะครับนี่นะเปิดอยู่นะไม่ได้ ไม่ได้ปิดไฟหน้าแล้วก็มาทดสอบอัตราการแยงตานะครับคือมันมองเหมือนไม่ได้เปิดนะครับเรามองไปอย่างเงี้ยเหมือนเปิดแต่วงแหวนนะครับผมอ่ะ โอเครถวิ่งสวนกันที่ด้านขวานะครับ ต่ำลงมานะครับผมนี่ครับ นี่ครับระยะนะครับจะอยู่ต่ำกว่าโคมไฟหน้ารถนะครับถึงจะมีอาการแยงตานะครับ ต่ำกว่าโคมไฟหน้ารถนะครับเพราะฉะนั้น รถที่คนขับนั่งขับแล้วระยะสายตาจะอยู่ขนาดนี้ไม่มีแน่นอนนะครับนี่ นะครับอันนี้พ่อค้านั่งยองๆนะครับจะอยู่ระยะสายตาพ่อค้าพอดี นะครับคนนั่งบนรถไม่มีแน่นอนนะครับยังไงก็ไม่แยงตาแน่นอนสำหรับโปรเจคเตอร์นะครับ อ่าลองมาดูกันนะครับ นี่เป็นไฟต่ำนะครับผม ไฟสูงครับ ต่ำครับ สูงครับ ต่ำครับ ไฟต่ำไม่แยงตานะครับไฟสูงยกขึ้นสว่างไกลทั้งซอยนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้รถลูกค้าไม่มีฟิล์มอยู่แล้วนะครับเป็นรถตุ๊กๆนะครับอ่ากระจกเป็นใสๆแบบนี้นะครับไม่ต้องดูเรื่องแสงผ่านฟิล์มตัวรถก็ได้นะครับอ่าลองดูหน่อยก็ได้นะครับ ผ่านกระจกเฉยๆนะครับไม่ได้ผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ นี่สว่างเข้มชัดเจน Cutoff คมนะครับ โอเคครับผมสนใจงานติดตั้งนะครับศรีราชานะครับร้าน Boad Projector นะครับอยู่หลังสวนเสือศรีราชานะครับสามารถทักหาพ่อค้าจากช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ซ้ายมือล่างของจอได้เลยนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นเกียร์คานิวาลนะครับผมแรกเริ่มเนี่ยลูกค้าได้มาติดตั้งโปรเจคเตอร์ Hella นะครับกับทางร้านไปแล้วนะครับผมวันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับมาติดเป็น ไฟ daylight นะครับแบบ crystal bar นะครับผมเป็นสาม step นะครับไฟ daylight ตัวนี้นะครับผมอ่าเป็นเปิดแล้วก็เป็น Audi start นะครับแล้วก็เป็นแสงสีขาวนิ่งนะครับพร้อมเป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูเรื่อง อ่าไฟ daylight กันก่อนนะครับเดี๋ยวพ่อค้าไปเปิดสวิตช์ให้ดูครับผม อ่าโอเคครับผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับตอนที่มันสตาร์ทนะครับผมมันจะเป็นแบบ อ่า Audi start นะครับคือวิ่งกวาดก่อนนะครับเป็นสีขาวนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นระบบของรถนะครับเมื่อเปิดและปิดประตูเนี่ยอ่าตัวไฟขอทางจะทำงานนะครับก็ตัว daylight ตัวนี้ก็ทำงานได้ปกตินะครับเหมือนของเดิมเลย นะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นวงแหวนสีขาวนะครับ เอส เอ็ม ดี แล้วก็ตัว daylight เส้นเนี่ยก็เป็นชิป เอส เอ็ม ดี เหมือนกันนะครับผมทำหน้าที่เป็น ไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็ไฟขอทางด้วยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูงานใกล้ๆกันนะครับผมอ่าโอเคครับผมนี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Daylight นะครับผมอ่านี่พ่อค้ายังไม่ได้เช็ดโคมนะครับ นี่ครับผม Daylight นะครับก็เป็นชิป เอส เอ็ม ดี สีขาวนะครับ อ่าวางเข้าไปแบบนี้เรียบร้อยนะครับผมวงแหวนก็เป็น เอส เอ็ม ดี สีขาวเช่นกันนะครับเป็นสีเดียวกันเลยนะครับตัวนี้ นี่เป็นสีเดียวกันเลยนะครับทั้งสองข้างนะครับผมตัววงแหวนเนี่ยไม่ได้เป็นเอ่อไม่ได้เป็นไฟเลี้ยวนะครับแต่ตัว Daylight เป็นไฟเลี้ยวนะครับผมอ่าเมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับตัวสีขาวจะดับไปเลย นะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวจะทำงานนะครับเมื่อปิดไฟเลี้ยวเนี่ยสีขาวจะกลับมานะครับอ่าโอเคลองดูนะครับเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวครับผม อ่านี่นะครับ เมื่อเปิดไฟเลี้ยวนะครับ daylight ก็จะวิ่งแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับ ตัวนี้มันก็จะกระพริบเร็วหน่อยนะครับ พอดีว่าหลอดไฟเลี้ยวเดิมลูกค้าไม่ติดด้วยนะครับผมถ้ามีไฟเลี้ยวเดิมอยู่ด้วยเนี่ยมันก็จะช่วยได้อีกหน่อยนะครับ ตัวนี้มันก็จะเลี้ยว วิ่งเร็วนิดนึงนะครับ แบบนี้ครับผม อ่าโอเคนะครับ ก็เห็นไหมครับ สีขาวจะดับไปเลยนะครับ อ่าแต่ถ้าเราปิดไฟเลี้ยวปุ๊บนะครับสีขาวจะกลับมาทันทีนะครับ พอดีพ่อค้าถือกล้องคนเดียวนะครับ เปิดปิดสวิตช์คนเดียวก็อาจจะรีวิวไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่าไฟหน้าตรงนี้นะครับ เคยรีวิวไปแล้วนะครับพ่อค้าคงไม่ต้องรีวิวซ้ำเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่า เป็น Hella นะครับ วี สาม นะครับผมเลนบูนะครับ แสงขึ้นทางซ้ายลงทางขวานะครับ อ่าไฟสูงต่ำนะครับทำงานได้อย่างดีนะครับ ตัวนี้ ไฟสูงยกไกลไฟต่ำไม่แยงตานะครับ ผมเรื่องอัตราการแยงตาเนี่ยคงไม่ต้องดูกันแล้วนะครับ แล้วก็ตัว Hella นี่ก็ทางร้านก็รีวิวไปเยอะหลายคันแล้วด้วยนะครับ แถมคันนี้เองก็เคยรีวิวไปแล้วรอบนึงตอนที่มาติดตั้งโปรเจคเตอร์นะครับ แต่รอบนี้มาติดตั้งแค่ daylight เพิ่มเติมเท่านั้นนะครับผม โอเคครับผมสนใจสินค้านะครับ ก็ร้าน Boad Projector นะครับอยู่หลังสวนเสือศรีราชานะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับผมรับติดตั้งนะครับ แล้วก็จัดจำหน่ายด้วยนะครับผมถ้าใครซื้อไปติดตั้งเองเนี่ยเรามีคลิปสอนติดตั้งให้ครับผม วันนี้นะครับก็ส่งงานนะครับเป็น Nuvo เอส เอ็กซ์ นะครับโฉมนี้พ่อค้าก็เพิ่งจะเคยเห็นเป็นตัวแรกเหมือนกันนะครับ คือ ของเดิมของลูกค้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์มาจากโรงงานแล้วนะครับ มันก็จะเป็นเบ้าแบบนี้เลยนะครับ ก็มาทำการ ปรับเปลี่ยนเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ สองจุดห้า นิ้วนะครับ Xenon สามสิบห้า วัตต์ หกพัน เค นะครับ วงแหวนนะครับเป็น แอล อี ดี แบบ เอส เอ็ม ดี นะครับ ชนิดเดียวที่ติดมากับรถเบนซ์รถ บี เอ็ม เลยนะครับ ติดตั้งไปแบบนี้ครับวงแหวนเป็น daylight แบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับผมอ่าเมื่อเปิดสวิตช์กุญแจก็คือวงแหวนติดเลยนะครับ เป็นสีขาวไม่ผิดกฎหมายนะครับ และจะเป็น daytime นะครับ ในตอนกลางคืนที่เราเปิดไฟหน้าปุ๊บวงแหวนจะหรี่ลงนะครับผม เปิดไฟหน้าครับ อ่าวงแหวนหรี่ลงนะครับ แล้วก็ไฟหน้าติดออกมานะครับ เป็น Xenon นะครับ หกพัน เค แบบนี้นะครับผม เส้น Cutoff ขึ้นทางซ้ายลงทางขวาตามกฎหมายประเทศไทยนะครับ เส้น Cutoff คมๆแบบนี้เลยครับ อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับผม ไฟสูงครับ ไฟสูงแล้วกดแรงนิดนึงสวิตช์จะไม่ค่อยดี อ่าครับผม อันนี้เป็นไฟสูงนะครับผม ต่ำครับ สูงครับ อ่า แบบนี้นะครับ อ่า ลองมาดูไฟต่ำกันนะครับ ว่าจะแยงตาสักแค่ไหนนะครับผม อ่ารถนะครับ เวลาวิ่งสวนกันจะไม่วิ่งตรงๆแบบนี้นะครับ จะวิ่งสวนกันบริเวณด้านขวาแบบนี้นะครับ กฎหมายประเทศไทยนะครับ คือวิ่งซ้ายแซงขวานะครับผม อ่าลองมาดูนะครับพ่อค้าจะลดกล้องต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เปิดไฟหน้าอยู่นะครับ นี่นะครับ เปิดไฟหน้าอยู่นะครับ ไม่ได้ปิดนะครับ เราเห็นเป็นดวงกลมๆแบบนั้นแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอัตราการแยงตาเลยนะครับ ลองมาดูนะครับว่าต้องต่ำถึงขนาดไหน ตอนนี้นะครับกล้องอยู่ต่ำกว่าโคมไฟหน้าเดิมแล้วนะครับ ยังไม่มีการแยงตาเลยนะครับผม ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับผม อ่าต่ำกว่าโคมไฟหน้าเดิมเยอะนะครับเริ่มมีอัตราการแยงตานะครับผมนี่แบบนี้นะครับ อ่าอยู่ประมาณบางโคนหน้านะครับเพราะฉะนั้นไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงเรื่องอัตราการแยงตาเลยนะครับผมเนี่ยครับไฟต่ำนะครับผมไฟสูงครับ ไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยนะครับหลอดเดิมของลูกค้าเนี่ยติดด้วยนะครับไฟสูงแต่ว่ามองไม่เห็นบนป้ายเลยนะครับหลอดเดิมเป็นห้าสิบห้าวัตต์ด้วยนะครับผมแต่ไม่เห็นบนป้ายเลยนะเห็นเฉพาะของโปรเจคเตอร์อย่างเดียวเลยนะครับต่ำครับ ไฟต่ำไม่แยงตานะครับไฟสูงสว่างไกลนะครับจบๆเลยนะครับสนใจงานติดตั้งนะครับดีๆเนียนๆร้าน Boad โปรเจคเตอร์นะครับหลังสวนเสือศรีราชานะครับผมช่องทางการติดต่อเดี๋ยวพ่อค้าจะขึ้นไว้ให้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พ่อค้าด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางร้านเรานะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ